วันนี้ก็เติมดินใหม่ใส่เข้าไปในถุงดำนะครับ เพราะว่า ยอดมันยังไม่สวยนะครับ เพื่อจะให้รากเดินขึ้นนะครับเดินขึ้นนะครับ ก็ใส่เยอะแล้ววันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น อะโวคาโดบูทเวียดนามนะครับ ก็ลูกค้าสั่งแต่ก็ไม่เยอะนะครับ ก็ใส่ดินนะครับ ดินเพื่อให้ <coughs> มีความสมบูรณ์นะครับ เพราะว่า ดินในถุงมันจืดแล้วนะครับนะมันหมดคุณภาพนะครับ ก็เติม ดินใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็ให้ใบมันสวยนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยสูตร15เสมอนะครับรดน้ำนะครับนะ ก็จะดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิค ไร่ประณิตานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นน้ำรองนะครับโซนนี้นะครับ แม่บ้าน ใส่ สีเหลืองไว้หมายว่าเป็นพันธุ์นำรองนะครับ สายพันธุ์นี้ก็รสมันครับนะไม่ฉ่ำน้ำนะครับแม่ค้า เอามาขายนะครับ ถามสอบถามแม่ค้าที่อุดรว่ารสอร่อยนะครับนะ เป็นสายพันธุ์การค้าอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ อะโวคาโดนำรองนะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับนะ ก็ <coughs> กำลังตีลูกเล็กนะครับ ทีนี้ก็มา เป็นพันธุ์ อะโวคาโดไร้เมล็ดนะครับทีนี้นะครับ ผมก็ใส่ดินแล้วนะครับเนี่ย ก็ประมาณสักปลายนะครับว่านัดวันที่16แต่ว่ามันไม่สวยนะครับ ก็ได้ลูกค้าไปนะครับ ก็อยากทำอะโวคาโดคุณภาพ อันนี้ไร้เมล็ดพวงมีต้นเดียวนะครับสีชมพูนะครับ ยอดไม่สวยนะครับ แล้วก็จะ มีลูกค้ามาจองแล้วแต่ว่าอดใจรอสัก ระยะนะครับ อะโวคาโดไร้เมล็ดพวงขับรถขายแฮทนะครับนะ ก็ใน ภาคอีสานรู้สึกว่าจะมีไร่ประณิตาแห่งเดียวนะครับ ก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าผมทดลองปลูก ได้แล้วนะครับนะไร่เมล็ดพวงนะครับ ลูกขาย034แต่ไม่มีเม็ดนะครับนะ ก็ทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากันนะครับบ้านสวนไร่ประณิตาตั้งอยู่บ้านหนองเดิดนะครับ ตำบลช้างมิ่งอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนต้นพันธุ์อะโวคาโดนะครับ เบอร์โทรสวนก็ 0898419155 นะครับ ก็จะดีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ